สวัสดีครับผม วันนี้รีวิว Heatsink M.2 Cooling จากทาง Thermaltake รุ่น MS-1 ครับผม น่าสนใจหรือเปล่า ไปแกะกล่องดูกันครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ MS-1 นะ เป็น M.2 Cooling นะครับ ก็เอาไว้ระบาย M.2 นั่นแหละนะครับ ก็ออกแบบมาเผื่อสำหรับพวก PCIe Gen 5 SSD นะ ที่มันแบบความเร็วทะลุหมื่น ที่มันบอกว่าร้อนแรงมากนะ ผมเห็นเมืองนอก test กันก็ร้อนพอสมควรนะ อ่ะ เดี๋ยวแกะกล่องดูกันครับ ตัวนี้ MS-1 จากทาง Thermaltake น่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวพิจารณากันดูนะ กล่องนะครับก็เล็กๆครับ น่ารักนี่ ลองดู มีสกอตเทปแปะไว้ด้านข้าง 2 อันนะครับ ถ้าเป็นของใหม่ก็เราต้องกรีดด้วยคัตเตอร์เองด้านข้างนะครับ นี่ ด้านในนะครับ ก็มีฉลากนะครับที่มีไว้ด้านในทำเป็น manual ให้ด้วย นี่ แล้วก็มีคู่มือ Thermaltake นะ manual อยู่กับฉลากครับผมชั้นใน ใครจะสแกนดูแล้วแต่นะ นี่ไปสแกนดูในมือถือได้ M.2 อยู่ด้านล่างครับผมนี่อยู่ชั้นในสุดนะ ก็ตัวเล็กน่ารักนะ ก็ขนาดเขา 2280 ครับผมประมาณนี้ มีพัดลมระบายความร้อนนะ ด้านในมีท่อ heat pipe ด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะครับป่ะชั้นในเป็นยังไงนะครับ ลองดูครับผม พัดลมที่ให้มา 8,000 RPM ครับผม Airflow 0.44 ครับผม แรงอัดอากาศอยู่ที่ 1.6 mm นะครับ เสียงรบกวนไม่ต้องกลัวหรอกครับ รอบ 8,000 แต่เงียบครับ 16 เดซิเบล เงียบมากนะ ส่วนโครงสร้างด้านใน Thermaltake วาดภาพให้ดูชัดเจนครับผม heatsink อลูมิเนียมฟินนะครับ อลูมิเนียม มีพัดลมระบายความร้อน มี heat pipe นะครับ ท่อน่าจะประมาณ 6 มิลนะ ตีให้เป็นแบนๆ แปะขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี thermal pad ให้คุณทั้งด้านหน้าด้านหลัง M.2 นะครับ ชั้นล่างสุดจะเป็นโครงที่เอาไว้ยึด heatsink เข้ากับ M.2 นั่นเองป่ะการทดสอบนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่ผมเตรียมไว้นะ ผมมี ADATA นะครับ ตัว Legend 960 1TB แต่เป็น PCIe 4.0 x4 นะ วิ่ง 7,000 นะครับ ความเร็วรีด 7,000 ก็ผมมีแค่นี้นะ ใน lab ไม่มี 5.0 ได้ลองนะ ดังนั้นก็ดูกันไปก่อน เดี๋ยว test กับ M.2 Heatsink ตัวบ้านๆนะครับ มียางรัดกับ M.2 Heatsink ของ Z790 APEX ที่ให้มา เดี๋ยวเอามาปะทะกันครับผม นี่กับ MS-1 เดี๋ยวรู้นะครับว่าตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไปนะ มันเย็นต่างกันมากแค่ไหนผมอยากรู้เหมือนกันป่ะเนี่ยด้านในมี heat pipe นะ นี่ลองดูอ่ะไปดูการติดตั้งกันดีกว่าครับผมป่ะติดตั้งผมว่าไม่ยากนะ ง่ายเลยนะครับ แต่ถ้ามือใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะติดด้านไหนไปดูคู่มือก่อนเลยนะ เตรียม M.2 ไว้ครับ เช็คคู่มือว่าด้านไหนใส่ด้านไหน เขาบอกค่อนข้างละเอียดอยู่ ภาพเขียนชัดเจน อ่ะผมจะเริ่มประกอบตามที่เขาแนะนำแล้วกันนะ ผมก็หยิบไอ้โครงด้านล่างมา ซึ่งมันมี thermal pad อยู่แล้ว คุณก็ลอกฟิล์มออกด้วยนะครับ อย่าลืมลอกนะ เดี๋ยวมันไม่นำความร้อนนะ นี่ M.2 ตัวนี้นะ มีชิป 2 ด้านพอดีนะครับ ผมก็ระบายได้ 2 ฝั่งพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวก็ตาม mark ครับผมก็เอาร่องที่มันขันน็อตนะครับ ตรงกับบากด้านล่างนะครับ ของโครงมันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณขันน็อต M.2 ไม่ได้ นี่ เช็คด้วยนะครับ <laughs> อย่าใส่ผิดด้านนะ เขาเว้าแหว่งไว้ให้แล้วครับ นี่เรียบร้อยละ นี่เขาแหว่งให้เรียบร้อยนะ ใส่ให้ถูก ต่อไปเอาชิ้นบนมาใส่ครับ ก็จะเป็น heatsink อลูมิเนียมพร้อม heat pipe นะ แล้วก็มี thermal pad ให้ ค่อยๆลอกนะครับ ถ้าลอกแรงเดี๋ยว <laughs> M.2 มันติดฟิล์มมานะ ตัว thermal pad อะนะ คุณเอามือหนีบๆไว้หน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดออกมาอ่ะติดตั้งครับผม ผมอ้างอิงตามคู่มือนะ เขาเอาพัดลมไว้ฝั่ง controller หรือฝั่งใกล้ๆกับขั้วเสียบ M.2 ผมก็เป่าตามนั้นแล้วกันนะครับ นี่ ใส่ลงไปนะครับ ก็บีบๆนิดหนึ่งให้รูมันตรงกับด้านข้างนะ เดี๋ยว ถ้าด้านไหนมันไม่ค่อยตรงก็บีบแรงหน่อยนะ เพื่อให้น็อตสามารถขันลงไปได้ น็อตมี 4 ตัวครับผม แบ่งกระจายไปฝั่งละ 2 ตัว ก็ขันให้แน่น แค่นี้เรียบร้อยนะ ที่สำคัญอย่าลืมลอกฟิล์ม thermal pad นะ เดี๋ยวไม่เย็นนะครับผม ก็ประมาณนี้ การติดตั้งไม่ยากครับผม ไม่ยุ่งยาก ง่ายๆเลย ประมาณนี้นะ ติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมใส่เรียบร้อยนะ นี่อยู่ด้านนี้ ใส่แทนของ Apex ไปป่ะ ผลการทดสอบเป็นอย่างไงอยากรู้ใช่ไหมป่ะ ไปดูกันเลย ผมเก็บผลมาเรียบร้อยแล้ว 3 แบบ ซ้ายสุดนะครับ ไปดูกันเลยนะ ผมเรียกว่าเป็น normal M.2 heatsink แล้วกันนะ ก็ test Crystal Disk Mark ขนาดไฟล์1กิกนะ ตอน test 1รอบนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 61 C นะครับ test copy ไฟล์ด้วยครับผมก็คือสร้างไฟล์ 200 กิกขึ้นมา คือผม test 2รอบนะ ก็คือโยนไฟล์ไปรอบแรก ลบออกแล้วก๊อปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เพื่อให้อุณหภูมิมันดูแบบร้อนนิดหนึ่งนะ เหมือนกับว่าอุณหภูมิมันนิ่งเท่ากันนะ Crystal Disk Mark นะครับกับ Copy ไฟล์นิ่งที่ 61 C สำหรับ Heatsink บ้านๆทั่วไปนะครับ ต่อมาครับผมอันกลาง Thermaltake MS1 นะครับผม อุณหภูมิ Crystal Disk Mark และ Copy ไฟล์นิ่งที่ 43 C เท่ากัน ดังนั้นผมมองว่ามันเอาอยู่นะ เพราะว่าอุณหภูมิ Copy ไฟล์กับ Crystal Disk Mark ไม่ต่างกันเลย ต่อไปครับผมขวาสุดมาดู heatsink ก้อนเบลิ่มนะครับที่ทาง Apex นะครับให้มานะผมเอาใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ปกติอยู่แล้ว อุณหภูมิดูดีกว่านะครับ ก็อยู่ที่ 38C สูงสุดสำหรับ Crystal Disk Mark แล้วก็ Copy File นะครับ ก็ copy 2รอบเหมือนกัน อุณหภูมิมันก็ดีดๆไปนิดหนึ่งครับผม ไม่ต่างกันมากนะ ก็อยู่ที่ 39C เหมือนกับว่า heatsink ก้อนใหญ่นะครับ มันค่อยๆซับความร้อนไว้ เดี๋ยวมันคงจะไปร้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ Copy นานกว่านี้ อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะ ผมเดานะ แต่ถามว่าแบบไหนเย็นสุด ถ้า M.2 heatsink ที่ติดบอร์ดมาก้อนใหญ่ หรือเป็นบอร์ดรุ่นพรีเมียมอะนะครับ รุ่นใหญ่ๆ High End เขาให้ก้อนใหญ่มาดีอยู่แล้วครับผมใส่ไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยนะครับ หรือว่ามันเป็น M.2 heatsink อันเล็กๆนะครับ ก็บอกได้เลยว่าความร้อนไหลแน่นอนครับ เกิน 60C แน่ครับ ระวังนะครับ เดี๋ยวความเร็วลด ป่ะ เดี๋ยวมาดูผล test ที่อยู่หน้าตรงนี้นะครับ นี่ ก็ทดสอบกับตัว Legend 960 นะครับ ตัวนี้วิ่ง 7,000 นะครับสำหรับค่าอ่านนะ เขียนประมาณ 5,500 ครับผม ในแลบผมมีแค่นี้นะ ก็ไม่มีโอกาสได้ลองตัว PCIe 5.0 วิ่ง 10,000 บวก เขาบอกว่ามันร้อนเหมือนกันนะ ผมเห็นบางค่ายทำเป็นชุดน้ำระบายความร้อนมันเลย ในใจก็นึกอยู่ เฮ้ย มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสแล้วกัน ได้ลองพวก PCIe 5.0 M.2 นะ เดี๋ยวผมค่อยเอาตัว FS-1 ตัวนี้เป็นลองอีกทีป่ะ เดี๋ยวไปดูผลทดสอบตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับการ Copy ข้อมูลแล้วกันนะ นี่ผมก็ Copy ไฟล์ประมาณนี้ครับ นี่ 200 กิกนะ ลองดู นี่ครับผล test นะ ตอนนี้อยู่ 33 34 องศานะครับ นี่ สักพักเดี๋ยว temp มันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปครับผม นะ อันนี้ไฟล์แค่ 200 กิกนะ เวลาการ Copy น่าจะประมาณไม่เกิน 3 นาทีนะครับ 1-2 นาทีนี่แหละ แต่ Crystal Disk Mark นะครับ อุณหภูมิประมาณนะครับ ทดสอบออกมาเนี่ยก็พอๆกัน เวลาการทดสอบน่าจะประมาณ 5 นาทีนะถ้าผมจำไม่ผิด งั้นการทดสอบเนี่ยเมื่ออุณหภูมิมันหยุดเท่ากันเนี่ย ผมว่าใช้ Crystal Disk Mark bench รอบหนึ่งนะ ไฟล์1กิก อุณหภูมิก็พอๆกับ Copy ข้อมูล 200 กิกเลย เออ แปลกครับผม งั้น test แค่ Crystal Disk Mark ก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้อุณหภูมินะ ก็ดูได้ละว่าคร่าวๆ หรือการ test เบื้องต้นนะว่า M.2 ร้อนหรือเปล่านะ test ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็ run มานาทีกว่าๆแล้วมั้งนี่นะ ความร้อนมันจะค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 38 C เดี๋ยวรอ test เสร็จอาจจะไต่ไป 39 40 นะครับ ก็ประมาณนั้น ห้องทดสอบของเรานะครับ อยู่ห้องแอร์นะครับ ประมาณ 24 25 C นะครับ ตลอดการทดสอบนะ อุณหภูมิที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ เย็นสุดก็ประมาณนี้ 26 C แค่นั้นนะ ส่วนผล test ที่ผมอยากให้ดูตัว heatsink ตัวเล็กนะครับไอ้ตัวนี้บางๆเลยนะ อุณหภูมิไต่ไป 61 C นะครับ Crystal Info นะครับ มันขึ้นเตือนเลยนะ หัวแดงขึ้นเลยครับนี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน งั้นแสดงว่าถ้าเกิน 60 C มันจะเริ่ม warning ครับ เตือนเราว่าเฮ้ย temp ร้อนนะ นะ ก็ระวังกันด้วยนะ นี่ครับผมนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ test ก็อุณหภูมิอยู่แถวๆนี้ครับ 40 C โดยประมาณนะ40 43 แล้วแต่ ambient room นะครับในการทดสอบแต่ละรอบแล้วกัน อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคนที่มี M.2 ความเร็วสูงๆนะครับ แล้วคุณสมมุติเป็นสตรีมเมอร์อะ stream ไปด้วยเครื่องเดียวกัน แล้วคุณ record ด้วยนะครับ คุณ Copy ไฟล์นะครับ เหมือนกับเขียนลงตัว M.2 ตลอดเวลา ผมว่า stream ครั้งหนึ่งคุณ 30-40 นาที หรือบางคน 1 ชั่วโมงบวก เขียนได้ไปด้วย โอ้โห นานกว่านี้นะครับ คุณคิดว่าอุณหภูมิมันจะสะสมแค่ไหนถ้า Heatsink M.2 ระบายความร้อนไม่ทันนะ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือความเร็ว M.2 นะครับ มันจะค่อยๆ ลดลงเพื่อไม่ให้มันร้อนเกินแล้วยังทำงานได้อยู่นะครับ อาจจะทำให้ทำงานสะดุดกระตุกเล่นเกมอยู่เฮ้ยสะดุดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น บางคนนะครับ เช็คแค่อุณหภูมิ CPU อุณหภูมิของกราฟิกการ์ดนะครับ เย็นอยู่แต่ทำไมมันกระตุก คุณลืมให้ความสำคัญกับ M.2 ไงครับ บางท่านนะผมก็เห็นนะ ไม่ใส่ด้วยซ้ำนะครับ อันตรายนะ ดังนั้นอันดับแรกนะครับ ถ้าผมแนะนำแล้วกัน ใครมีตัวติดบอร์ดนะครับ ซื้อบอร์ดรุ่นใหญ่ high-end มันมี heatsink ก้อนมาเริ่มแบบนี้ เอาอยู่ครับผมคุณใช้ได้ ไม่ต้องซื้อ M.2 แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ซื้อบอร์ดรุ่นเล็กรุ่นกลางลงไป บางรุ่นเนี่ยไม่มี M.2 ในบอร์ดเลยจำเป็นนะครับที่จะต้องรักษาอุณหภูมิของ M.2 ให้เหมาะสมนะครับ นี่ครับผมลองพิจารณาดูนะ MS-1 ของ Thermaltake เข้ามาจำหน่ายนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนด้วย ด้านในมีท่อ heat pipe ให้อีกนะ ราคาคร่าวๆนะผมไปสืบมาละแอดมินทางนู้นก็บอกว่าประมาณ 890 บาท จำหน่ายนี่เริ่มวันที่น่าจะ 31 นะครับ เดือนนี้แหละพฤษภาคมเป็นต้นไปนะ ส่วนการรับประกันผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ลองสอบถามทาง Thermaltake Thailand ได้เลย แค่นี้แหละครับ เทปนี้นะ ฝากไว้ด้วยกับ MS-1 Heatsink M.2 Cooling จากทาง Thermaltake ครับผมไปพบกันใหม่เทปหน้านะครับ วันนี้ใน Origi ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับผม